กินข้าวนำเด้อจ้า เฮิงข้าวกะกากหนู
Oh no!
เป็นจั่งใด
อร่อย เบกยุบแม่เอาใจบ่แม่ก็ได้อยู่น้ำหนูแม่ยังว่าอหยังของหนูอีก
เว้าอีหยัง
กัดขาโทษหนูก่อน
ขอโทษเรื่อง
ขาโทษได้หนู
ด่าว่า
ลามปูบคู่ข้อมแล้ว
เป็นหยังคือบ่คุ้มครอง
แม่เป็นได้เบลอย่าเอาชี้ในชี้อันนี้ของอีแม่อยู่นี่ อันนี้ชี้ของเบล
อืม
อันนี้ของคุณย่าก็ใจว่าปูบคู่ข้อนบูบ่เอามาชูข้อมาต้องมามาชูน้ำเลย
อืม อ๋อ อ๋อ แม่ขอโทษได้บ่กะซั้น
ก็เอาไปชี้นี่ไปรวด
โอเค
ถามได้อีกเด้อ
บ่ด่าดอก ขอโทษเด้อ เบลก็บอกง่ายๆเด้อ แม่สิจั่งสิบ่ด่าเด้อ อ่ะ กินข้าวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
กินน้ำพักก่อน
แกะได้บ่ เอามาสิแกะให้
แกเป็นอยู่